สวัสดีจ้าทุกคน เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ ช่องไก่น้อยในเยอรมันจ้า วันนี้มีกล่องพัสดุมาโชว์ทุกคนค่ะแต่ละแลนเต้นเต้น ไก่น้อย อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ซื้อทองอะไรค่ะ แต่แต่เขาเรียกว่า ผ่อนทองค่ะทุกคน เขาเรียกว่าผ่อนทอง อ่า ผ่อนห้าเดือนค่ะ เดือนละสี่ร้อยห้าสิบยูโรนะคะ ห้าเดือน เดี๋ยวไก่น้อยจะคิดว่ามันเป็นเงิน ถ้าเป็นเงินไทยเดือนละเท่าไหร่ เดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน หกพันหกร้อยค่ะทุกคน ห้าเดือน สี่ห้าศูนย์ สองพันสองร้อยห้าสิบยูโรค่ะ ถ้าเป็นเงินไทยก็ แปดหมื่น <laughs> แปดหมื่นค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เราสะสมไปเรื่อยๆค่ะ ถึงจะแพงหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะว่า ลายทองสวยไหม ไก่น้อยยังไม่แกะนะคะ ซื้อทองจากคนไทยนะคะ คือ คนไทยที่มาอยู่เยอรมันนี่แหละค่ะ เขาเขาจะส่งมาแบบนี้นะคะ หนักสองบาทค่ะทุกคน เรามาดูกันค่ะ ข้างในมีทองหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่มีแต่กล่องเปล่า <laughs> เราซื้อเป็นทองไว้อะค่ะ ดีแล้วล่ะค่ะ ถ้าเอาเป็นเงินแล้วแบบ ใช้เก่งค่ะ ไก่น้อยใช้เงินเก่งตอนมีให้รีบเก็บนะคะทุกคน เดี๋ยวแก่มาแล้วเราจะหาไม่ได้ค่ะ ซื้อของไว้ดีแล้วค่ะ เป็นทอง เป็นที่ดิน เป็น เป็นบ้าน เป็นรถก็ซื้อไว้เถอะค่ะ เพื่อวันข้างหน้าเนาะ เวลาเราแก่ตัวมาแล้วก็ไม่มีแล้วก็เอาไปขาย เอาไปแปลเป็น เป็นเงินได้ค่ะทองมันมันเป็นอะไรที่คู่กับผู้หญิงเนาะ เป็นผู้หญิงต้องทองเครื่องประดับ แต่สามีไม่ชอบนะคะ ข้างในค่ะ กล่องใหญ่ๆนะคะ เขาส่งเมื่อวันจันทร์นะคะ วันนี้วันอังคารถึงแล้วค่ะ ถึงเร็วมาก มันคือน้ำพักน้ำแรงค่ะทุกคน ดีใจค่ะ เงินทำงานตัวเองล้วนๆนะคะ ไม่เกี่ยวกับเงินสามีค่ะ โอ้ยกล่องใหญ่มากค่ะ สวยไหมคะ ไม่รู้ว่าจะพอดีหรือเปล่า วัดขนาดไป เคย อุ้ยจะสั้นไปนะเนี่ย อุ้ยสั้นจริงๆด้วยน้องเฟน เคยซื้อแต่ในร้านทอง สั่งมาสั้นน่ะ ก็ร้อยหกสิบนะ ทำไมสั้นน่ะ ใส่ไม่ได้ค่ะทุกคน สั้น โอ้ my god ลายสวยอ่ะ แต่สั้นน่ะ
ช่วยแล้ว
ใส่ไม่ได้เลย มาใส่ให้แม่หน่อยสิ มันใส่ไม่ได้เลยค่ะทุกคน มันสั้น ไม่ได้ เดี๋ยวมันขาด ไม่ได้ค่ะ ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนได้หรือเปล่านะคะ ไม่ ไม่เคยซื้อ ไม่เคยซื้อแบบนี้ค่ะ มีแต่ไปซื้อที่ร้านทองเนาะ ไปวัดขนาดเอา แห้วเลยค่ะทุกคน ใส่ไม่ได้ ทำไงอ่ะ เอาไปเปลี่ยนที่เมืองไทยเนาะ เปลี่ยนที่เมืองไทยก็จะแพงอีก โอ้ my god ทุกคน อุตส่าห์ได้ทองแต่ใส่ไม่ได้ค่ะ โอ้ย โอเคค่ะทุกคน วันนี้ไก่น้อยจะ เศร้าๆหน่อยนะคะ ลายสวยมากค่ะ เดี๋ยวไก่น้อยขอ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะต้อง โทรไปหาแม่ค้าทองค่ะ น่าจะ เปลี่ยนไม่ได้แน่เลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไก่น้อยหน่อยนะคะ สวัสดีจ้า